สบายดีข่ยสือดวงนาลีจันถาวงบางคนใส้แอปตัดต่อของชิน e ม a สเตอร์แบบฟรีชีบดิเสียเงินเวลาอัคดคลิปลงไปใน YouTube อยากได้เสียง FX, เอฟเฟกเซ้นเป็นเสียงคล่องหายเป็นเสียงตบมือเป็นเสียงตบยุงหรือเป็นเสียงหัวขัด เพื่อเพิ่มความน่าสนใจลงในวิดีโอเซิงถาเฮาไส้แอปตต่อของค i n e ม a สเตอแบบฟรีจะม่มีเสียงเอฟเฟกพวกนี้หาย oh, <my. S 1> ถ้าอยากได้เดสลาจะเห็นจังใดคลิปนี้ขอยมีความคู้มาแบ่งปันนั่นก็นคือ oh, <my. S 1> วิธีการดาวน์โหลดเสียงเอฟเฟกลงไปในแอป Kinemaster มาเบิ่งวิธีการดาวน์โหลดไปพร้อมกันเลย เขามาที่แอป Kinemaster แล้วเลือกอัตราส่วนหน้าจอเป็น16ต่อ9จากนั้นก็มาเลือกเอาวิดีโอหรือรูปภาพที่เขาต้องการอยากจะตัดต่อเข้าไปที่มีเดียแล้วคอยจะเลือกรูปภาพเป็นรูปภาพตัวนี้เนาะแล้วกดเครื่องไม้ถือหลังจากนั้นเขามาสังเกตว่าถ้าเข้าใส่แอป Kinemaster แบบฟรีจะมีลายน้ำอยู่เทิงขวามือของเขา บันนี้่อยจะพามาบึงเสียงเอฟเฟกก่อนทีเฮาจะไปดาวน์โหลดเสียงเอฟเฟกจากแหล่งอื่นมากดเข้าไปทีโฟเดอร์แล้วเลือกคำว่าเสียงเอฟเฟกจากนั้นเ้าก็กดเข้าไปทีซาวเอฟเ f e c t แล้วลองมาฟังไปพร้อมกันเลยวิธีสังเกตง่ายๆก็คือถา เสียงเอฟเฟกต์ไดมีคำว่าฟรีเนียมเขาบอสามารถโหลดได้เพราะเขาติดตั้งแอปนี้เป็นแอปฟรียอยู่เขาต้องเลือกคำว่าฟรีเท่านั้นจริงสามารถโหลดได้เขาต้องดาวน์โหลดแอปนี้จากนั้นดาวน์โหลดแอป w i n s i s ตอจากนั้นไปดาวน์โหลดแอปเสียงเอฟเฟกต์2 0 0ซาว3แอปนี้ลงไปในเครื่องของเขาก่อน คีเนมัสเตอร์ของเรากดเข้ามาทีดาวน์โหลดแล้วเลือกตัวนี้จากนั้นกดปุ่มนี้ดาวน์โหลดเฮมห้อยแล้วเหตุแบบนี้วนไปจนกว่าเฮาจะได้เสียงเอฟเฟกต์บแปดสิบหาเสียงเอฟเฟกต์แบบฟรีกันเลยดาวน์โหลดเสียง Effect. เอฟเฟกต์เฮมห้อยแล้วเฮาก็เข้ามาที่แอปค i n e ม a สเตอร์อีก เผื่อมากรวดสอบเบื้องว่าเสียงเอฟเฟกที่เฮาได้ดาวน์โหลดมาได้เขามาอยู่ในแอปคีเนมัสเตอร์แล้วหรือยังเบื้องต้นให้เขาไปที้ออริโอแล้วเลือกหาคาว่าโฟลเดอร์หลังจากนั้นเฮามาสังเกตเห็นว่าเสียงเอฟเฟกที่เฮาดาวน์โหลดมาได้เขามาอยู่ในแอปคีเนม a สเตอร์เฮียบ้อยแล้วลองมาฟังเสียงไปพร้อมๆกันเลย เป็นเสียงตัวอย่างเลื่อนฟังตัวอื่นลองเบิรงกกอนโอ้น่า่อยจะเลือกเสียงนี้สมบูรณ์เทียบน้อยแล้วลองมาฟังตัวอย่างไปนํำกันเลยโอ้น่าถ้าว่าคลิปนี้มี ประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเผื่อเป็นกำลังใจให้ข่อยได้เห็ดคลิปดีๆมีสาระในขั้งตอนต่อไปบ๊ายบาย